แต่100%ไสยศาสตร์มั่นใจเลย100% 100%ไสยศาสตร์มันมี มั่นใจมั่นใจพื้นที่ทางกับไปมาจากพื้นที่ทาง ที่ทางกันนะผิดกันพื้นที่ทาง คนในครอบครัวกับคนข้างที่ติดเงินคนข้างต้องแม่เขานะต้องแม่เขาก็บ่ฝากพ่อเขาก็เว้า พ่อแม่เขาก็บ่ให้บ่เว้านะเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนี่บ่ให้ละเอียดนะแต่ไรเขาส่งเนี่ยบอกเมื่อเนี่ยว่ามันก็บ่อยากเชื่อแล้วปานใดนะบ่อยากเชื่อนะเขาว่าปานใดนะบ่อยากเชื่อ
มันเป็นได้ไงอาจารย์
มันบ่อยากเชื่อปานใดนะว่าง่ายนะ
ถูกไหมฮะ
โอ้มันแต่100%ไสยศาสตร์มั่นใจเลย100% 100%ไสยศาสตร์มันมี
อีลาบอกมาเลย
นี่คือสิ่งที่คุณ
แม่ไม่เห็นว่าจะมีฤาษีหรือว่าร่างทรงองค์ไหน
เขาก็ไปด้วยใจของเขาแต่น้องกับน้องบ่เชื่ออยู่แล้วก็บ่เป็นหยังเขาก็บ่ได้ว่าสิเอาหลานไปซั่นจังซี่ดอกเขาบ่ได้เอาไปเขาก็บ่รู้เพิ่นแนะนำมาว่ามันอาจสิดีบ่จังซี่นะตรงนี้อาจสิดีแบบว่าเป็น อาจสิคิดหยังขึ้นมาได้แหน่จักหน่อยนึงเพิ่มเติมช่วยเจ้าหน้าที่เพิ่นจังซี่นะเขาก็ไปเพราะว่า เขาคิดว่าหลักฐานหยังมันบ่ชัดเจนนะเขาก็ตะกุ่มทางลี้ลับแน่ทางความจริงแน่จังซี่นะคิดแบบนี้ผสมผสานกันไป
ไอ้พวกนี้ด้วยแม่เชื่อตำรวจค่ะ แม่ไม่เห็นว่าจะมีฤาษีหรือว่าร่างทรงองค์ไหนจะเป็นผู้ดำเนินคดีกับคนร้ายสักคดีเดียวด้วยความโง่ของแม่ที่พูดออกมาแบบนี้ก็ได้
แม่พูดถูกแล้วล่ะฮะถูกไหมฮะคำถามสุดท้ายทีมงานครับเชิญขึ้นเร็วๆหน่อยนะฮะถ้าจะให้ถามอะไรเวลามันหมดแล้ว ร่องรอยมีบาดแผลฉีกขาดไม่มีไงฮะเขาบอกไปแล้วฮะล่าสุดมีไหม ผลนิติเวชล่าสุดออกมาแล้วคุณผู้ชมครับร่องรอยมีบาดแผลฉีกขาดที่อวัยวะเพศ มีของเหลวในช่องคลอด แต่ไม่ยืนยันว่าเป็นอสุจิ ยังไม่ยืนยันว่าเป็นอสุจินะฮะนี่คือระหว่างที่เราสัมภาษณ์อยู่ผลออกมาผมขออภัยคุณลุงด้วยนะครับที่ผมแจ้งในนี้ ครับ เอาละครับหลังจากนี้เดี๋ยวคุณลุงจะเดินทางไปที่นิติเวชแล้วฮะที่โรงพยาบาล
ขณะที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจชันสูตรร่างอีกครั้งเบื้องต้นพบว่าไม่ปรากฏสาเหตุการเสียชีวิตแต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวะเพศแต่ไม่ใช่บาดแผลที่เกิดจากการร่วมเพศ
มีหลักฐานจากศพน้องอ่ะมันมาตกบนรถคุณได้ยังไงคะถ้าคุณไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วเส้นผมเส้นขนอะไรน่ะของเมียคุณก็ไปตกอยู่ข้างบนเขาอีก ได้ยังไงคะถูกไหมใต้กางเกงบนเขาทั้งที่ตัวเองอ่ะบอกว่าไม่เคยขึ้นเขา แถวบริเวณร่างน้องอ่ะนะคะก็ได้พวกหลักฐาน DNA อีกตั้ง16ชิ้นที่เขาไม่เปิดเผยใช่ไหมล่ะ16จุดอ่ะ นะคะ แล้วผลนิติวิทยาศาสตร์มันคงไม่โกหกหรอกถูกไหมพี่ DNA อ่ะก็อ้างถ้าสมมติว่าไม่เกี่ยวจริงๆคือคุณก็ต้องชี้แจงให้ได้ คือคุณต้องเอาหลักฐานหรือเอาอะไรมายืนยันว่าคุณบริสุทธิ์ถูกไหม เขากล่าวหาคุณเฉยๆคุณก็แก้ต่างไปถูกปะมันน่าจะประมาณนี้ใช่ไหมล่ะคะ ไม่ใช่พูดโอ้ใส่ร้ายใส่ร้ายแต่ไม่มีอะไรมาสู้เลยมันก็ไม่ใช่อะนะคะ
วันที่ 11 พฤษภาคมก็คือวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ครับ
เป็นชุดเดียวกันกับที่ใส่เพื่อตามหาค้นหาน้องชมพู่เป็นเสื้อหม้อห้อมนะคะแบบภูไทยและกางเกงยีนนี่นะคะอันนี้คือเจ้าหน้าที่ให้ความสนใจเรื่องของเสื้อผ้าค่ะ
ครับ
ลุงพลก็เอาเสื้อผ้ามาหมดเลยอยู่ที่ราวแขวนเอามาให้หมดเลยนะคะ
ครับ
ทั้งชุดทำงานชุดกรีดยางชุดวันที่ค้นหาน้องชมพู่
นี่ฮะชุดนี้ฮะ
ใช่ค่ะตามภาพนี้เลยนะคะ
ในภาพนี้เมื่อสักครู่นี้ที่อุ้มอยู่ก็คืออุ้มน้องชมพู่นะฮะถ้าดูรองเท้าของเด็กที่อุ้มอยู่เนี่ยจะคือรองเท้าแตะคู่เดียวกับที่น้องชมพู่ใส่ไปวันที่หายตัวไปจากบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะที่เจอรองเท้าก็คือคู่นี้ค่ะ
คู่นี้เลยฮะ
ใช่
ข้างหลังก็คือลูกๆหลานของลุงพลเขาละ
ค่ะเสื้อตัวนี้ค่ะนี่นะคะที่เจ้าหน้าที่สนใจนะคะที่ตรวจสอบ
ครับ
ส่วนรถกระบะค่ะรถกระบะสีบรอนซ์ของลุงพลนะคะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นอย่างละเอียดค่ะเจ้าหน้าที่ตรวจดูอะไรบ้างเดี๋ยวไล่เรียงไปเลยนะคะผ้ายางที่วางเท้าตรวจสอบที่วางเท้าเบาะคนขับช่องเก็บของตอนกลางช่องเก็บของด้านข้างเก็บหลักฐานไป4ตัวอย่างจากรถนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับรถคันนี้ป้าแตนภรรยาของลุงพลบอกว่าน้องชมพู่ชอบนั่งแต่น้องจะนั่งเบาะด้านหน้านั่งตักป้าถ้าพ่อกับแม่ไปด้วยน้องจะนั่งเบาะหลังน้องชอบนั่งรถคันนี้เพราะนั่งแล้วไม่เมารถไม่เหมือนรถของน้าแตนที่เป็นน้องแม่ของน้องชมพู่
ครับ
นั่งแล้วเมารถก็เลยชอบนั่งรถคันนี้รถของลุงพลสิ่งของจากบ้านลุงพลที่เจ้าหน้าที่ยึดไปเพื่อตรวจสอบหลังจากตรวจค้นเมื่อวานนี้มีอะไรบ้างลองดูค่ะ หนึ่งคือเสื้อหม้อห้อมภูไทย1ตัวนะคะกางเกงยีน1ตัวก็คือชุดที่ใส่กับเสื้อตัวนี้ค่ะ
ครับ
ใส่วันที่น้องชมพู่หายกางเกงวอร์มสีดำ1ตัวค่ะเสื้อยืด3ตัวนะคะรองเท้าบูท1คู่รองเท้ายางแบบมีปุ่ม1คู่มีดพับไม้ปั่นหูกระดาษทิชชู่และเส้นผมค่ะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่นำไปตรวจสอบเพิ่มบ้านซึ่งเป็นสวนมะละกอมีดงกล้วยมีแปลงพืชผักสวนครัวค้นดูตามกอไผ่กองขี้เถ้าขยะที่เผาแล้วกองหญ้าที่ถางมาป่าหญ้าข้างบ้านหลังบ้านค้นหมดเลยนะคะ บางจุดเหมือนมีการปลูกต้นไม้ขึ้นมาใหม่มีดินที่พูนขึ้นมาใหม่ก็เดินค้นหมดค่ะแต่จากการตรวจค้นรอบๆบ้านไม่มีอะไรผิดปกตินะคะไม่ได้นำอะไรไปตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เอาไม้เขี่ยดูคือดูแบบละเอียดมาก
ครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเก็บวัตถุพยานและตรวจค้นที่บ้านของลุงพลประมาณ2ชั่วโมงค่ะพอเก็บหลักฐานเสร็จเจ้าหน้าที่ได้อ่านรายการของที่ตรวจยึดไปทั้งหมดให้ลุงพลฟังนะคะลุงพลกับป้าแตนก็ลงชื่อรับทราบนะคะว่าเจ้าหน้าที่นำอะไรไปตรวจค้นเพิ่มเติมบ้าง
ครับ
คะลุงพลกับป้าแตนก็ลงชื่อรับทราบนะคะว่าเจ้าหน้าที่นำอะไรไปตรวจค้นเพิ่มเติมบ้าง
ครับ
การที่เจ้าหน้าที่มาตรวจค้นทั้งบ้านและรถของลุงพลเนี่ยค่ะลุงพลเองบอกว่าไม่ได้วิตกกังวลอะไรเพราะถือว่าก็จะช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองได้มากขึ้นเหตุแบบนี้แล้วมันไม่มีหลักฐานอะไรไปเชื่อมโยงว่าไปเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุคดีของน้องชมพู่ลุงบอกว่ามันยิ่งดี
ครับ
ยิ่งตรวจยิ่งดีจะได้ยิ่งแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ทุกคนได้รับทราบนะคะตำรวจอีกชุดก็ไปเก็บหลักฐานในจุดอื่นๆด้วยนะคะตามขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนนะคะบ้านคนอื่นๆที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเจ้าหน้าที่เขาไปหมดนะคะไม่ใช่เฉพาะบ้านลุงพลเช่นบ้านของนายสมคิด
ครับ
บ้านนายสอนชัยบ้านผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆไปหมดค่ะจะได้ครบทุกมิตินะคะเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าคดีนี้ละเอียดอ่อนคดีนี้ไม่ง่ายนะคะดังนั้นการทำงานต้องรอบคอบในทุกขั้นตอนค่ะ
บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับเพื่อให้นายอนามัยวงศรีชาพ่อของน้องชมพู่ ไปช่วยจำลองเหตุการณ์ในช่วงที่กำลังทำงานอยู่วันที่ลูกสาวเนี่ยหายตัวไปนะฮะดูภาพเมื่อวานนี้ตอน4 โมงเย็นหน่อยนี่ครับ นี่เป็นภาพเมื่อวานนี้ตอน4 โมงเย็นคุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านน้องชมพู่นะฮะ
ตอนแล้วมันเป็นหลุมลึกผมต้องปรับดินแล้วเกลี่ยดินให้มันเสมอกันหมดประมาณ2 ชั่วโมง ลุงดอนแล้วก็กับเพื่อนลุงดอนขับรถไถยันมาเขาจะมารับจ้างที่บ้านกกตูมมาปั่นที่นาแล้วก็หยอดข้าว เราก็ได้ทักกันอยู่แบบพยักหน้าใส่กันครับออกมาจากตรงนั้นแล้ว ก็มีเสียงโทรศัพท์โทรหาผมวันนั้น
ใครโทรมา
แฟนครับ
โทรมาบอกว่า
ลูกหายนะ
ตอนนั้นความคิด
ปึ๊บผมก็ ขับรถมาเลย
ช่วงเวลานั้นน่ะ ก็แค่เคลียร์ถ้าไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่อย่างเงี้ยคือตอนนั้นที่เขายืนยันว่าจะเป็นพยานให้เขาก็จะเป็นพยานให้จริงๆเพราะเขาอยู่สวนยางกันจริงๆแต่ช่วงลุงออกไปกี่โมงลุงก็น่าจะรู้ดีมันไม่ใช่ 9:22 ถูกไหมแต่นี่ลูกเขามึงจะให้เขาเข้าข้างอะไรมึงอีกอะ นะคะคุณแม่เขาก็บอกแล้วว่าคุณน้องตายคนเดียวทุกคนมีสิทธิ์ที่ถูกสงสัยได้หมดแม่ก็ถูกสงสัยเหมือนกันพ่อก็ถูกสงสัยเหมือนกันพี่สาวน้องก็ถูกสงสัยเหมือนกันทุกคนเนี่ยน่าสงสัยหมดเพราะน้องตายคนเดียวไม่มีใครเห็นที่แม่เขาพูดอะ แล้วตอนน้องหายแม่กับพ่อคือเขาใช้เหตุและผลในการพูดอะนะคะแม่นะ คือช่วงน้องหายแม่กับพ่อก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันจะให้แม่เป็นพยานพ่อก็ไม่ใช่ต่างคนก็ต่างมีพยานของตนเองตนเองก็ไปหาความบริสุทธิ์คือถ้าเราไม่เกี่ยวเราก็ต้องไปหาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมาเสนอกับตำรวจว่าฉันไม่เกี่ยวข้องจริงๆนะฉันไม่ใช่นะฉันไม่ใช่อะไรนะชาวบ้านทุกคนก็ต้องมายืนยันถูกไหมคะแต่คนนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะคะ สู้กันด้วยคำพูดนะคะ
ก็ถ้าเป็นเวลาที่ท่านยืนยันท่านยืนยันได้ยังไงว่า คอมพิวเตอร์ที่น้องเปิดอยู่นั่นน่ะน้องดูตลอดเวลาหรือไม่ ครับ น้องเขาบอกอยากไปกับลุงอยากไปกับลุงเขาพูดภาษาไทยอ่ะอยากไปลุงไปกับลุงลุงก็เลยบอกว่า อีหลาไม่ต้องไปเนาะตอนนี้โควิดมันระบาดเอาห่างกันซะก่อนถ้าเกิดโควิดมันซาอย่างไรเดี๋ยวลุงจะพาไปเที่ยว
น้องหายมันดีใช่ไหมคะอย่าอวยไม่ลืมหูลืมตาใช่หนูก็พยายามเล่นเรื่องนี้แหละค่ะก็ตรงช่วงเวลาน้องหายคุณก็ยังบอกว่า9ถึงจะให้ลงจากสวนยางมาต่อให้แล้ว 9.22 มึงก็ยังโบอยู่ดีใครเป็นพยานไง 9.22 แล้วเวลาไปรับพัสดุออกจากบ้านกี่โมงสตาร์ทรถกี่โมงถามว่าทำไมต้องมาจับมึงผิดเรื่องเวลาล่ะทำไมต้องมาแบบให้ผมจำแบบเป๊ะๆขนาดนั้นใครจะไปจำได้ใช่ใครจะไปจำได้ถูกไหมล่ะเข้าใจ แต่ทีนี้ลุงก็มีพิรุธอีกคือลุงมีพิรุธทุกอย่าง จำเวลาไม่ได้จำคาดเคลื่อนคนอื่นหนูก็เชื่อว่ามันต้องมีบ้างแหละแต่ทีนี้ไอ้เรื่องประเด็นเนื้อหาหลักสำคัญอะคือตอบคนโกหกอะมันจะจำที่ตัวเองโกหกไม่ได้ไง มันก็เป็นพิรุธทีนี้เมื่อโกหกแล้วมันก็โกหกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมัดตัวไปเรื่อยๆถามว่าน้องหายรู้ได้ไงตอนแรกบอกว่าพี่สาวน้องเดินมาบอกจริงไหมถึงแม้จะในสื่อก็เหอะในคำให้การแล้วไม่รู้หรอกให้การว่าไง อ่ะเอาแต่สื่อก่อนแต่ทีนี้พอถามอีก เมียโทรมาบอกเมียโทรมาบอกอีกแล้วคือประเด็นสำคัญทำไม ต้องแบบต้องจำไม่ได้มันเป็นประเด็นสำคัญเหรอคะ ไอเวลามันไม่เท่าไหร่หรอกคือจำคาดเคลื่อนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือ แล้วที่พี่หนุ่มบอกคือในสำนวนอ่ะเคยไปให้ปากคำไว้ว่าออกจากบ้าน 9.22 ใช่ไหมไปถึงวัดเนี่ย 10:10 ช่วงเวลานั้นอ่ะคือตำรวจก็เลยเป็นช่วงเวลานั้นหายไปไหนมามันเกือบ40 นาทีเชียวนะใช่ไหมล่ะ เวลา 9.40 9.11 ถึง 9.19 วิ่งแก้ต่างและตีโจทย์ไม่แตกไม่งั้นแถลงข่าวที่หน้าบ้านมันหมดแล้วก็แบมวันที่ 10 เวลา 9 โมงอย่างเงี้ย พ่อแบมมาใหม่พ่อแบมก็จะบอกก็ยังเจอคุย 9 โมงวันที่ 11 อยู่มาอีกครั้งที่ 3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะมีวิธีการของเขาแล้วเขาก็นั่นแหละค่ะ คือมึงไม่ต้องมาแถอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะรอดยากค่ะใช่วันที่ 20 ท่านผู้สูญเสียได้คือไม่มีใครสงสัยหลักฐานจริงๆมันก็เอามายัดไว้ได้จริงๆไหมพี่อันนี้แค่ เธอหรือเปล่าว่าแก้ต่างไม่ใช่มาแก้ต่างว่าผมถูกใส่ร้ายในโซเชียลในหน้าสื่อมันไม่ใช่ ใช่ไหมล่ะลุงป้า แล้วนั่งพูดแบบ แบบนี้ก็คือเนี่ยทำให้เราแบบคือลุงอ่ะคือจำเลยอ่ะมันพูดแบบพูดในสื่อแบบคือแบบอีกแบบนึงไปเลยอ่ะนะคะ พี่มั่นใจจำเลยไม่ใช่แพ้คือพยานพ่อแบมกับยายเก็บฟืนพระธิการบุญมาทุกคนโดนโวยว่าเวลาไม่ตรงจำวันผิดบ้าง ใช่ใช่ค่ะ คืออย่างที่บอกอะคือเขาแต่ละคนที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำใช่ไหมเขาก็จะให้การแค่ตรงนั้นว่าของเขาก่อนคือเขาเห็นในช่วงเวลานั้นเขาอยู่ตรงนั้นตรงนี้อย่างที่บอกอะทีนี้พอมันไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีประจักษ์พยานตำรวจเขามาสอบปากคำแล้วเขาก็บอกว่าคือพอสมมติคนนึงให้การว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขาจะให้การแค่นั้นนะคะแต่พอท่านมาเชื่อมโยงดูเป็นทางเป็นทางมาท่านก็จะเห็นว่ามันใช่หรือไม่ใช่แต่อย่างพ่อแบมเห็นตรงจุดพ่อแบมแค่เห็นจำเลยก็คือเห็นจำเลยก็พูดไปแค่เห็นจำเลยจริงๆนะช่วงทำไมถึงเป็นช่วง9 โมงหรอไม่ใช่ช่วง7 โมงหรอเพราะว่าเท่าที่ผมนึกได้เนี่ย7 โมงมันไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียวอะเข้าใจว่าลุงป้า FC ท่านต้องตามตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30ท่านอย่าตามทีละช็อต3ช็อต4ช็อตดังนั้นท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่งถูกไหม คือตำรวจเขาก็พยายามพูดแบบไม่รู้จะพูดตรงๆมันก็ไม่ได้นะต้องเข้าใจอะนะ คืออยากให้แบบ ตามถ้าท่านจะตามจริงท่านต้องตามตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30เนี่ยถ้าท่านตามวันที่ 1 วันที่ 25วันที่ 30ท่านก็จะคิดอีกแบบหนึ่งก็จะคิดว่าไม่ใช่หรอกเขาเป็นคนดีเขาไม่ทำหรอกอะไรแบบนี้อย่างที่บอกเลย ถ้าท่านแบบบางทีคนเราตัดสินกันแค่ภาพเดียวคือภาพที่เขาร้องไห้ไม่มีฝาบ้านแต่พอท่านมองตรงภาพเป็นแบบใช่เป็นแบบใช่นะคะก็ขอ นะคะ แต่คุณช่วยอธิบายหน่อยหนูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ถึงแบบต้องมาจับลุงด้วย อธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อยคือทำไมถึงต้องคิดว่าเขาต้องมาจับลุงคุณเป็นแพะด้วยคะกับคำพูดที่เขาว่าถ้าจับใครไม่ได้ตำรวจจะเสียหน้าเลยต้องมาจับลุงขอเหตุผลอธิบายหน่อยได้ไหมไม่เขาเสียหน้าหรอกเพราะเจ้าหน้าที่เขามองดูพฤติกรรมของจำเลยนานแล้วตั้งแต่แรกแล้วชอบโยนความผิดใช่ค่ะพี่รอด ใช่ในสังคมอ่ะใครเป็นคนตั้งตำรวจไม่ได้ตั้งตำรวจไม่ได้พูดอะไรเลยถูกไหมมันเป็นการใส่ร้ายตรงไหนตำรวจจะใส่ร้ายมันตรงไหนวะอาทิตย์เขาก็แบบ เขาก็อาจจะผมไม่ได้ว่าใครนะคะการทำลายน้ำหนักพยานไม่ได้ว่าใครใครจะร้อนตัวก็ร้อนไปดิใครทำลายน้ำหนักพยานก็น่าจะรู้ตัวเองใช่ไหมไปนั่งฟังกัดกรามกอดกอดกอดอ่ะแต่ผมไม่ได้ว่าใครนะคะ อ่ะยังไงยังไงอีก คือถามว่าเขารู้ไหมก็รู้อยากจะจับไหมถ้าเขารู้แล้วขนาดนั้นก็ว่าจับเลยก็ได้ไหมเขาก็บอกไงมันมีเหตุผลต้องทำต่อจากแต่ตอนนี้แม่งหลุดแน่เลยเอาให้แน่นเอาให้แน่นมองไปถึงชั้นศาลใจเย็นเขาก็บอกว่าไง ก่อนหมายจับจะออก timing อ่ะมันอยู่ที่เรา ตำรวจแต่รอแค่แป๊บเดียวครบแล้ว ถามว่าเวลาก็ใกล้จะหมดอยู่แล้วแหละtiming อ่ะก็เกือบปีแล้วเนาะเมื่อไหร่จะจับได้จะจับได้สักทีเห็นไหมพอช่วงหลังๆพฤติกรรมแม่งเอาแล้วเอาแล้วหลังจากนั้นแสดงออกให้หลายๆคนได้เห็นนะคะไม่ว่าจะแบบเขาเริ่มดังเริ่มมีชื่อเสียงพฤติกรรมเปลี่ยนไปเลยไม่กรีดยางอีกต่อไปนะคะ
คำถามสุดท้ายทีมงานครับเชิญขึ้นเร็วๆหน่อยนะฮะถ้าจะให้ถามอะไรเวลามันหมดแล้ว ร่องรอยมีบาดแผลฉีกขาดไม่มีไงฮะเขาบอกไปแล้วฮะล่าสุดมีไหม ผลนิติเวชล่าสุดออกมาแล้วคุณผู้ชมครับร่องรอยมีบาดแผลฉีกขาดที่อวัยวะเพศ
มีพบของเหลวในช่องคลอดแต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นอสุจิ
มีของเหลวในช่องคลอด แต่ไม่ยืนยันว่าเป็นอสุจิ ยังไม่ยืนยันว่าเป็นอสุจินะฮะนี่คือระหว่างที่เราสัมภาษณ์อยู่ผลออกมาผมขออภัยคุณลุงด้วยนะครับที่ผมแจ้งในนี้ ครับ เอาละครับหลังจากนี้เดี๋ยวคุณลุงจะเดินทางไปที่นิติเวชแล้วฮะที่โรงพยาบาล
นิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจชันสูตรร่างอีกครั้งเบื้องต้นพบว่าไม่ปรากฏสาเหตุการเสียชีวิตแต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวะเพศแต่ไม่ใช่บาดแผลที่เกิดจากการร่วมเพศซึ่งนักอาชญาวิทยามองว่าการเก็บหลักฐานในคดียังมีจุดอ่อน
สิ่งที่เป็นปัญหาอย่างแรกของคดีนี้ก็คือว่าเราเข้าที่เกิดเหตุได้ไม่ดีพอ มันอาจจะเป็นว่าเป็นพื้นที่ไกลด้วยเนาะ แล้วก็ตำรวจเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นตำรวจที่อยู่ไกลเมืองเนาะ ก็จะไม่ได้เชี่ยวชาญในคดีอาชญากรรมใหญ่ๆเท่าไหร่ ทีนี้ในการที่เข้าที่เกิดเหตุได้ไม่ดีพอเนี่ยหมายถึงว่าการเข้าถึงที่เกิดเหตุที่มีคนตายเนี่ยมันก็จะต้องมีนักนิติวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วย มีหมอ มีแพทย์ชันสูตรเข้าไปด้วย แต่ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาของเราก็คือว่าบางทีแล้วพนักงานสอบสวนเองเข้าไปถึงเนี่ยโทรหาแพทย์นิติเวชมันก็เดินทางมาไกลเขาก็ไม่มาอะไรเงี้ย แล้วเราทำแบบนั้นจนเคยชิน พอมันมาถึงคดีที่มันเป็นคดีใหญ่แบบเนี้ยมันก็ทำให้เราไม่สามารถเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุณเวลาแรกที่เราเข้าไปที่เกิดเหตุได้ดีพอ ไม่สามารถตรวจพิสูจน์ทั้งตัวศพทั้งสิ่งของที่ตกใกล้ศพนะถึงทั้งวัตถุพยานอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีพอ
มันมีพยาธิสภาพบางประเภท พยาธิสภาพที่บางประเภทที่ก็อาจจะตรวจไม่พบก็ได้เพราะนั้นอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปนะครับว่าอ๋อเด็กไม่ใช่ถูกคนทำร้ายแน่นอนอย่าด่วนสรุปแบบนั้นนะครับเราก็ไม่ได้ด่วนสรุป เพราะฉะนั้นก็ฝากเรียนเป็นข้อมูลว่าวันนี้เราถือรายงานชันสูตรเป็นตัวตั้งก่อนนะครับว่าแพทย์ไม่สามารถระบุสาเหตุการตาย นะครับเรื่องการตรวจ
นั่นก็คือเรื่องหนึ่งที่ตำรวจไปเก็บขนหมาขนแมวขนหนูนะฮะแล้วก็ขนในบ้านเนี่ยนะฮะแล้วก็ขนชาวบ้านด้วยคงจำได้นะที่ก็ตัดตัดตัดกันเนี่ยนะฮะทั้งกกอกเลยหรือแม้แต่ขนของลับปรากฏว่าตำรวจไปเจอเส้นขนบนศพจนถึงวันนี้ยังไม่รู้ว่าขนเป็นยังไงอันนี้มันก็นานมากแล้วหรือตำรวจอาจจะยังไม่บอกขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะลายนิ้วมือบนรถของเล่นซึ่งจำได้คือของเล่นก็คือของ
ของน้องอาชิ
น้องอาชิเพื่อนซีน้องชมพู่ตำรวจไปเจอบนเขายังไม่เปิดเผยผลลายมือนะฮะจะเจอหรือไม่เจออันนี้ตอบไม่ได้แล้วก็มีถุงขนมที่ไปตกอยู่บนเขาอีกนี่คือหลักฐานที่ยังไม่มีการเปิดผลออกมาหรือจะมาทีเดียวพร้อมกับหมายจับขณะเดียวกันแหวนฮะนี่คือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่เจอบนเขาแล้วตำรวจเคยให้แต่ละคนลองสวมด้วยนะฮะกล่องนมซึ่งตกอยู่บนเขาหรือแม้แต่นมเปรี้ยวเพราะฉะนั้น
วันที่ 11
เป็นบริเวณป่าเป็นสวนมันสำปะหลังข้างๆบ้านที่มันทะลุไปที่สวนยางพาราได้
ใกล้เคียงไหม
ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงครับเสื้อ แต่มองไกลนะไม่เห็นกางเกงนะ
ไม่เห็นเกงแต่ใกล้ๆนี่คือเรายืนยันว่านั่นแหละมันใกล้เคียงที่สุด
ครับใกล้เคียงครับ
11 พฤษภาคม 9 โมงเช้ามีคนเห็นลุงพลเดินเข้าไปในสวนยางพาราที่หน้าบ้านซึ่งมันสามารถทะลุไปยังบ้านของน้องชมพู่ได้พยานคนนี้ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้ว ว่าเห็นแบบนั้นจริงๆในช่วงเวลานั้น 9 โมงเช้า 11 พฤษภาคมเห็นลุงพลเดินเข้าสวนยางพาราแล้วมันทะลุซึ่งสวนยางพาราตรงนี้มันทะลุไปถึงหน้าบ้านน้องชมพู่ได้ นะ
คือเวลา 9 โมงประมาณ 9 โมงประมาณ 9 โมง ผมคำนวณให้เนี่ยเป็นเวลาคือเวลา 9 โมงประมาณผมอาบน้ำเสร็จแล้วไม่น่าจะเกิน 9 โมง 45
มีพยานแก้ต่างให้คือใครเป็นพยานไหนบอกมาสิพิมพ์บอกมาขึ้นมาก็ได้ ขึ้นมาเราอย่าเพิ่งรีบลงเดี๋ยวจะกดไลฟ์ให้แต่ต้องยอมรับทั้งหมดก่อนไม่ใช่ขึ้นมาปวด เธอหรือเปล่าว่าแก้ต่างไม่ใช่มาแก้ต่างว่าผมถูกใส่ร้ายในโซเชียลในหน้าสื่อมันไม่ใช่ เริ่มไปแล้วนะเขาบอกทำไมถึงเป็นการแบบพูดแบบนี้กับลูกน้องล่ะคือเหมือนเป็นการกดดันลูกน้องไหมว่าแบบไม่ได้คนร้ายไม่กลับอะไรเงี้ยบอกเขาก็แค่พูดแบบว่าแบบเป็นการแบบให้กำลังใจลูกน้องนะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรเขาก็บอกแล้วไงเหมือนบางคดีผิดได้ก็ดีใจผิดไม่ได้ก็นั่นแหละค่ะก็ว่ากันไป หลังวันที่20เธอจะดำเนินชีวิตยังไงจ๊ะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะลุงป้าคือ หนูก็ไม่รู้นะว่าลุงป้าคือแบบมีความคิดแบบไหนแต่ก็พิมพ์มาได้ก็รับฟังได้ มันเป็นความคิดของลุงป้าแต่ทีนี้หนูก็แค่อยากอธิบายในมุมของแบบที่หนูตามข่าวมาเหมือนกันนะคะคือหนูมองว่ามัน คือหนูฟังเขาอะฟังเจ้าหน้าที่เพราะเราต้องฟังเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานถูกไหม เขาก็พูดแล้วเขามีเหตุมีผลมีหลักฐานมีหลักอะค่ะไม่ได้พูดแบบไปเรื่อยแบบจำเลยอะถามว่าจำเลยมีหลักไหมเดินกันปนเปมันยากไปหมดเลยนะ พี่อากับแอมบอกป้า ตำรวจพูดแบบนั้นจริงเหรอเอาคลิปมาเดี๋ยวนี้ไปบอกไม่มีนะ <laughs> อยากจะแอมบอกหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ไม่สามารถสร้างขึ้นได้นะคะพี่ขวัญข้าวบอก ลุงป้าฟังข่าวไม่เข้าใจบ้างเลยแหละฮะล้างสมองอย่างเดียวเหรอเนาะพี่